สวัสดีครับผม OK Channel นะครับ
สวัสดีค่ะ แม่เลค่ะ
วันนี้เราจะมากินยำตีนไก่นะครับ ใส่ขนมจีนนะครับ จะมีไก่ด้วยครับ ไก่ตัวใหญ่ๆนะครับใหญ่กว่าหน้าผมอีก ใหญ่มาก
มิดหน้าเลย
จะมีน้ำจิ้มด้วยนะครับ
อีคิวสวัสดีครับยัง สวัสดีครับอีคิวครับ
น้ำจิ้มอันนี้เขาจะให้มาจากทางร้านเลยนะครับ มีสองอันนะ
ก็มีน้ำจิ้มอันนี้เดี๋ยวแม่ยกให้
อัน
แล้วก็มีน้ำจิ้ม
ซื้อมา
จิ้มไก่อันนี้ซื้อมาจ้ะ
มีผักอีกหลายๆอย่างนะครับ ไปกินกันเลยครับ
จ้ากินด้วยกันค่ะ
ไก่
มาแซ่บๆค่ะ
โอ้ย
ไหนเดี๋ยวแม่ดึงให้ โอ้ดึงได้แล้วใช่ไหม จะยกน้ำจิ้ม คิวดิ คิวเนี่ย
ข้าวเหนียวไปไว้ไหนล่ะ วางไว้อยู่
ข้าวเหนียวอยู่นี่ ข้าวเหนียว
มีข้าวเหนียวด้วยอีกนะ
แม่ซื้อเข้ามา3 ห่อ
อร่อยหวานหวาน
อันไหนอร่อย น้ำจิ้มไหนอร่อย
น้ำจิ้มอร่อยทางร้าน
จิ้มของเขาเหรอ
หวานหวาน
2 ห่อ ไหนแม่แกะข้าวเหนียวให้ แกะแล้วก็วางไว้
คิวอยากกินไก่
แม่จะกิน แม่แกะไม่ค่อยเป็นไม่สวยเลย ลูกสาวช่วยกันแกะ
แม่แกะมาด้วยเหรอ
แกะอันนี้มันออกมีบางอันก็ไม่ได้แกะ
จะเป็นน้ำจิ้ม
อันนี้ไม่ได้แกะเลย ไว้ดูดกระดูกเอา อร่อยแซ่บเวอร์ค่ะ ชีใบเลื่อย อากาศเปลี่ยนแปลงไม่ไอ เริ่มมีไอ 2-3 วันแล้วแม่
ผมเช้ามาทีไรผมเจ็บคอทุกที
อากาศมันเย็นเปลี่ยนแปลง มันจะไอ <coughs> ขอโทษขออภัยด้วยด้วยจ้ะ มีไอด้วยกลัวจะกินสำลัก
สดน้ำอยู่ <coughs> น้ำพุ่ง
ตัวไหนที่มัน แกะแล้วมันเคี้ยวได้เลยไม่ต้องมาดูดกระดูก กินตัวที่แกะแล้วก่อน แกะกระดูกแล้ว อร่อยนะโอเค ลองดู
เจ๊อยู่เหรอ
อร่อย อืม อืม อร่อยมากคน อืม ข้าวเหนียวมัน อร่อย อร่อยแห้ง อร่อย อร่อย
รถใครมา อ๋อ หรือว่าเราเข้ามาในบ้านเรา
วิ่งข้างถนน
อะไร
เคี่ยว เนี่ยเคี่ยวขึ้นมา อึ๊บเลย อึ๊บเร็ว
ขออนุญาตวางนะครับ
สอง
เดี๋ยว เอา
ไม่ใหญ่มากทุกคน แม่ลองจิ้มน้ำจิ้มนี้นะ
กระดูกอ่อนๆเคี้ยวกรุบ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 
อร่อย อร่อย น้ำจิ้มซื้อมาก็อร่อย มันให้คิวด้วย
อร่อย
อร่อยนะ จิ้มอันนี้ก็อร่อยโอเค
อันนี้ซื้อมาเหมือนกัน
แม่ซื้อมาเมื่อเช้า
เร็วเร็ว เร็ว นายยังจะให้
จะแกะเหมือนมั่ง อร่อย
หนังครับ
หมดไหมตัวนึง กินหมดไหม
นั่นสิจะหมดไหมเนี่ย
อิ่มข้าวเหนียวก่อน
ถ้าจะไม่หมด ตัวใหญ่
ลงไปยางไป กิ่งยางร่วง อันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะต้องดูดแล้ว
หิวกินกระดูกไม่ได้ไหมเนี่ย กินกระดูกแล้ว
คืออยากกินกระดูกใหญ่ติดคอ กระดูกวางนี่ก่อน ลูกใหญ่อะ
เด่นละ
เอาคือมันกินติดคอ
เผ็ดเผ็ดอร่อยอร่อย อร่อยดี
อร่อยมาก
ลมแรง หน้าบ้านจะลมแรงครับข้างหลังบ้านลมไม่ค่อยแรง
ไม่หนาวอากาศเย็นสบายดิ
เฮลเอากระดูกไปก็
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาชมแม่ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณจากใจจริงเลยค่ะ ดีใจนะแม่ใครเข้ามากด ให้กำลังใจแม่แม่ดีใจมากๆเลย
หนูทำร่วงแล้วแม่ ทำอันนี้ร่วง
ฮะ
หนูทำอันนี้ร่วง
ไม่เป็นไร
กินไก่
ร่วงก็เอาใหม่
น้ำจิ้มเยิ้มๆ ตอนนี้ OK Channel ผู้ติดตามจะ100 คนแล้วครับ
ดีใจไหม
ให้ใจ ก็ติดตามเราไปจนถึงผู้ติดตามถึง1,000 คนนะครับ ผู้ติดตามเราไปนานๆ
เขาติดตามเรานานๆนะคะ รักและเอ็นดูเราแม่ลูกด้วยค่ะ แม่ก็เป็นคนพูดจาก็ไม่ค่อยเพราะ <laughs> ไม่ค่อยจะพูดเท่าไหร่ เสียงไม่เพราะแม่
เนี่ย แป๊บเดียวมดมาแล้ว มดแต่หน่อย มดดำ
แม่กินอะไรมุมมามไปก็ขออภัยแม่ด้วยเด้อ ถ้าแกะหมดน่าจะอร่อย
ไม่ต้องดูเลย
อร่อย
ไอ้ไก่โดนหนีบอะ โดนไม้หนีบ
มันกว่าต้องร่าง แม่ขอกินแน่ เส้นหมดแล้ว อร่อยมาก อร่อย อร่อย
เดี๋ยว ไม่เอาเล็บมันออกแล้วเหรอ
ยังเอาเล็บออกแล้ว เอาเล็บปลายนิ้วแล้ว ออกแล้ว ตัดเล็บปลายนิ้วมันออก
แม่ จะเข้าไหม
ลองดู อร่อยนะ
อร่อย
อร่อย
อร่อยไปอีกแบบ
อันนี้ก็อร่อย ใครกินนะระวังกระดูกมันลื่นปิดเข้าท้อง ถ้าไม่เอาออกกระดูกเยอะค่ะ
เอาเขียนโดนกล้อง
กินกระดูกกินกระดูก แต่ข้างหน้าจำต้องเลาะกระดูกออกให้หมดแล้วจะกินเพลินมาก
เริ่มติดใจเอาไก่มาจิ้มกับน้ำจิ้ม เจอจิ้งจกเหรอ
ครับ
จิ้งจกอยู่ตรงศาลาด้วย
จิ้มเยอะ
ตอนนี้หลานน้อยก็ นอนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ไปกินมาห้ามมุกไหลเหมือนกันนะเนี่ย
เผ็ดเหรอ
อร่อยแซ่บเวอร์ จะได้กิน อร่อย
มีกระดูกด้วยนะ
โอเคอ่ะ กระดูกคิว อร่อยอ่ะ อร่อยมาก
หนูอิ่มละ อิ่มละ
เหลือสองชิ้นแม่กินหมด อร่อยจะได้
บรรยากาศดีอะ ตอนเช้า ไม่หนาวมาก โอ้ไก่จม
ตอนเที่ยงร้อน เที่ยงร้อนมาก
เที่ยงก็เริ่มร้อนแล้ว คำสุดท้ายอะ
อิ่มแล้วจ้า
นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ